เกมทายใจนั่นเอง กูตอบแล้ว
กูเขียนแล้วเหมือนกัน
พี่กูยังไม่รู้เลยอะพวกมึงรู้ใจกูเร็วกว่าตัวกู
พวกกูสองคนเอง
กูก็
ที่ไม่เคยใส่ใจเพื่อน
จะทำยังไงถ้าไปบ้านผู้ชายครั้งแรกแล้วปวดท้องมากจนถ่ายหมดตัว โอ้โห หมดตัวเลย
หมดตัวเลย สมมติว่าเกิดมาแล้วพระเจ้าให้ผ้าหนึ่งชิ้นขนาดเล็ก พอจะปิดได้แค่ส่วนหนึ่งในร่างกาย
มึงจะปิดตีนแล้วมึงก็โชว์กีอะไรอย่างเงี้ยก็ได้แล้วแต่เลยท่อล่างอ่ะเอาท่อล่างเป็นต้นไป
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพบกับเรา Friendship Hi ในรายการ
Friendship
ให้ลูกสา
ค่ายลูกสาว
ว
เป็นรายการที่ห่างหายไปนาน
เออ
ซึ่งวันนี้นะคะเกมที่เราจะมาเล่นกันก็คือเกมทายใจนั่นเองคือจริงๆ
มา อืม
กูอยากลองเล่นเองแหละเพราะกูรู้สึกว่าเราจะรู้ใจกันหรือเปล่า
เดี๋ยวรู้เล
เดี๋ยวรู้เลย
ย
เอาดีๆมันกดดันอยู่เหมือนกันนะ
นั่นน่ะดิ
ใช่ซึ่งตอนนี้เราไม่รู้คำถามกันเลยนะคะแล้วก็แต่ละคำถามมันก็จะเป็นคำถามของแต่ละคนเช่นแบบ
ใช่
อืม
คำถามเกี่ยวกับไนท์แล้วก็เราก็ต้องดูว่าไนท์ตอบอะไรแล้วถ้าสมมติว่าพวกเราตอบเหมือนเนี่ยเราก็จะได้คะแนนไป
ใช่ เข้าสู่คำถามแรกนะคะ หากมีงานสำคัญมากๆ แล้วเราต้องแต่งตัวให้ดีที่สุด จะเลือกแบบไหนระหว่างใส่ชุดที่ไม่มั่นใจ ทุกคนชมว่าแบบสวยเพื่อนอวยว่าปัง แต่ว่างานนี้มันต้องเป็นดาวแน่นอน อีกอันหนึ่งคือใส่ชุดที่ตัวเองชอบ ดูมั่นใจว่าสวย เพื่อนบอกว่ายังไม่ค่อยเลิศนะแกแอบแปลกแอบงงแอบบงนิดนึง ตอบได้ เอ๊ะ กูจะตอบอะไรดี
อ้าวกูตอบแล้ว
กูเขียนแล้วเหมือนกัน
พี่กูยังไม่รู้เลยอะพวกมึงรู้ใจกูเร็วกว่าตัวกู
กูแค่สันนิษฐานเฉยๆสันนิษฐาน
เออสันนิษฐาน ก็แอบคิดว่าถ้าเป็นตัวเองด้วยนิดนึง
ทำไมตัวเองไม่เล่นข้อของตัวเองอะเล่น
หนึ่งสองสาม
ว้า
ว้าย
ยเกมตัดมิตรภาพ
เหี้ย
เนี่ยกูว่าแล้วมันต้องมีอะไรอย่างงี้ไม่แต่ว่าเรามีเหตุผลแต่เราคนเรามีเหตุผล
ว้า ยอ่ะ อ่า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 
อ่ะ
กูแค่รู้สึกว่าถ้าเป็นชุดที่นายมั่นใจอ่ะพวกเราจะไม่บอกว่ามึงไม่สวยอย่างงี้
กูก็คิดแบบนั้น
เออถ้าเป็นพื้นฐานแก๊งเราเราจะไม่ได้แบบเฮ้ยมึงแบบเป็นดอกอะไรเงี้ยพวกเราจะไม่ใช่เป็นอย่างนั้นแต่ถ้าสมมตินายมั่นใจพวกเราบอกเออถ้ามึงมั่นใจก็คือ
เออ เออ ก็อันนี้แหละอย่างนี้เหรอ
เออ อันนี้แหละเออถ้าสมมติเป็นในไอ้นี่นะหนึ่งกับสองเออ
อืม อืม
ส่วนกูตอนแรกก็คิดแบบมึงว่าจริงๆแบบที่สองอะไม่ค่อยเกิดขึ้นในชีวิตเพื่อนแต่งแล้วอะต่อให้มันจะแปลกอะเราก็จะบอกว่าสวย
เออ เออ
อืม
ต่อให้เพื่อนจะแต่งมาประหลาดแค่ไหนแต่ถ้าเพื่อนรู้สึกมั่นใจเราก็จะบอกว่าสวยกูก็เลยไม่ตอบข้อสองเพราะว่าเราจะไม่บอกว่ามันบงถ้าสมมติเป็นงานสำคัญจริงๆอะกูก็คงรู้สึกว่าไนท์มันก็คงอยากให้เพื่อนตอบตรงๆว่าแบบดีไหมอะไรเงี้ยเพราะ
เออ ใช่เพื่อนเราสวยที่สุด อ่า
อืม
ว่าอันนี้จากประสบการณ์ส่วนตัวคือตอนที่ไอ้ไนท์มันมาถ่ายงานตอนที่มันตัดผมสั้นที่มันใส่เสื้อยืดกับกางเกงแล้วกูบอกว่าไนท์กูว่าลุคนี้แปลกๆว่ะมันไปเปลี่ยนเสื้อเลย
อ่า
อื ม
กูก็เลยรู้สึกว่าถ้าสมมติเป็นงานสำคัญจริงๆไนท์ก็คงยอมที่จะปรับเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยเพื่อให้แบบปังที่สุด
อืม เอาละกูรู้สึกว่าเออหรือใช่วะ
กูก็ไม่รู้มึงกูก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะจริงอ่ะเฉลยกูอยากรู้เหมือนกัน
หนึ่งสองสามกูตอบที่ตัวเองชอบ
เออ
ที่
เอ้ยสอง
อ๋อเหรอ เออ
เอ้ย
คือสำหรับกูอะถ้าสมมติว่ามันไปงานสำคัญจริงๆแล้วแบบถ้ากูไม่มั่นใจอะมันเริ่มจากตัวกูไม่มั่นใจอะมันจะงานนั้นมันจะออกมาไม่น่าดีอะหมายถึงว่าสุดท้ายแล้วมันความสวยมันจะออกมาจากการที่
เออเออ
อ่า
กูมั่นใจอะอันนี้คือในความเห็นส่วนตัวนะคือมันไม่ค่อยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นไงมัน
เออ อ่ะ
ใช่
เลยยากเพราะว่าสุดท้ายแล้วถ้าสมมติว่ากูเดินออกมาแล้วแบบมันอาจจะไม่ได้สวยขนาดนั้นแต่ว่ากูมั่นใจอะเพื่อนน่าจะแบบว่าสวยมึงไม่
ใช่
เหมือนเหมือน
แปลก
มันเป็นคำตอบที่ยากมากเพราะว่าถ้าแบบที่สองอ่ะพวกกูจะไม่พูดว่ามึงไม่ได้เลยอย่างเงี้ย
ใช่เราคงจะแบบเออมึงก็ถ้า
อืม
เรามีคำคงไม่ข้อสามไหม
สมมติมึงโอเค
เราเปลี่ยนมาตอบข้อสามกันไหม
ไม่ ไม่แต่ว่าถ้าสมมติว่าเป็นแบบที่ตู่พูดอะก็จริงคือมันก็มีส่วนแต่ว่าตอนเหตุการณ์นั้นนะพอเปลี่ยนเป็นอีกชุดอะก็ยังเป็นชุดที่กูชอบอยู่ไงก็เลยตอบที่ตัวเองชอบ
เออ ใช่ที่ตอบข้อหนึ่งอ่ะพอรู้สึกว่าต่อให้มันเปลี่ยนอ่ะมันก็จะไม่ได้เปลี่ยนในแบบที่ไม่ใช่มันอยู่ดีอ่ะมันเป็นคนมี
เออ
taste แฟชั่นอยู่แล้วสมมติว่ามันเปลี่ยนอ่ะก็ยังเป็นมันที่มั่นใจอยู่ดีอะไรเงี้ยจบ
ข้อต่อไปเป็นของตู่ปะแล้วอันนี้เราใช้อะไรลบแล้วอันนี้เราใช้อะไรลบ นิ้ว
มึงใช้มือลบเหรอ
กูใช้มือลบเมื่อกี้เลย
อุ้ยมันแล้วกูหัวเราะได้ทุเรศมาก
มา
ของคุณซาริส
อ่ะคำถามต่อไปข้อนี้ง่ายเพราะพวกมึงตอบผิดพวกมึงไม่ใช่เพื่อนกู
โห
โอ้
เกริ่นสักขนาดนี้ไอ้เหี้ย
กูต้องเดินออกจากบ้าน
แล้วตอบเออ
หากทั้งชีวิตสามารถฟังเพลงแบบสไตล์เดียวจะเลือกอะไรระหว่างเพลงลูกทุ่งเชบะคุณชอบไหมคะไหมคะผู้ชายและเพลงสากล I'm gonna swing from the chandelier
เฮ้ยเอาดีๆ มึงกูแอบรู้สึกว่ามันยากสำหรับกู
ร้องโทรมา กูเอาตัวเองเข้าไปอยู่ด้วยอะ
บอกว่าให้เล่นของตัวเองอย่าเล่นของ
อ่ะหนึ่งสองสาม
ลูกทุ่ง
อ้าวอีกแล้ว
ต้องมีคนหนึ่งออกจากบ้านนั้นไปหรอ
ฟังนะช่องอื่นอ่ะเขาตอบถูกกันเยอะมากมึงช่องอื่นอ่ะเขารู้ใจเพื่อนสุดๆ
ไม่ของกูอ่ะคือใจกูลังเลมากเพราะว่าเราเติบโตมากับปามี่แดน มันลังเลอ่ะมึงคือเข้าใจปะ
มันต้องฟังทั้งชีวิต
มันต้องฟังทั้งชีวิตไงฟังทั้งชีวิตแล้ว
เออมันต้องฟังชีวิตไง กูก็เปิดเพลงลูกทุ่งไปเลย
คือเพลงลูกทุ่งมันก็ดีมันก็โจมันก็ตอบโจทย์อะถ้ามีเพื่อชีวิตกูจะตอบเพื่อชีวิต
เออกูกลัวเพื่อนเลี่ยนเพื่อนอาจจะอยากฟังเพลงไทยบ้าง
อยากรู้ของกูหรือยังหนึ่งสองสาม
กูเตรียมรัก เฮ้ยไอ้ด้าเป็นคนรู้ใจเพื่อนว่ะมึง
พวกกูสองคนเอง
กูก็พูด
ที่ไม่เคยใส่ใจเพื่อน
บอกแล้วว่ากูเอาตัวเองเข้าไป
ไม่มึงฟังเชฟบ้าเหรอกูถามแค่นี้แหละ มึงเนี่ยนะ
กลัวเลี่ยนไงฟังจากกลัวมากแล้วมันเลี่ยน
มึงไม่คิดว่ากูเหนื่อยเหรอ คือกูชอบฟังลูกทุ่งแต่ต้องเป็นมูดที่อยู่กับเพื่อนแล้วเต้นเข้าใจไหมแล้วถ้าให้กูฟังทั้งชีวิตอ่ะมึงถ้าให้กูฟังแต่เชฟบ้ามึงว่าชีวิตกูถ้ากูเศร้าอ่ะแล้วกูจะเปิดเพลงอะไรเข้าใจไหมคืออันเนี้ยมันยังมี
อ๋อ
feel แบบสนุกก็ได้หรือจะแบบ joy กับเพลงก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
เออมึงอาจจะเปิดรถด่วนขบวนสุดท้ายก็ได้ก็จะไม่รู้
เมื่อจะเปิดแม่พุ่มพวงจะไม่กลับหลังถ้ายังไม่ได้ดี
เอ อ เออมึงจะแบบ
ไปเสิร์ชเนื้อก่อน
อ๋อมันต้องร้องว่าอะไร ปกติกูเป็นตู้คาราโอเกะเคลื่อนที่นะเมื่อกี้ผิดพลาดเหรอ
ที่ตอบอันเนี้ยเพราะว่าโดยปกติทั่วไปแล้วถ้าสมมติว่าฟังในชีวิตประจำวันเลยจะชอบฟังเพลงที่แบบเบาๆแบบ อาร์ แอนด์ บี อะไรอย่างเงี้ยแต่ลูกทุ่งก็ฟังแต่แค่ฟังตอนสนุกสนุกแต่ถ้าฟังทั้งวันน่ะไม่ไหวมันจะลุกขึ้นเต้นตลอดเวลาเกินโอ้ยชีวิต
เออ เพื่อนอาจจะชอบเปิดไม้ทองคำอ่ะชิงช้า
อัน
แม่
สวรรค์
นั้นแม่มัน
กูชอบ
อันนั้นแม่มันแม่มัน
ก็ไม่รู้แอค Friendship Hi ขึ้นเต็มเลยอะ
แม่กูดูไม้ทองคำอ่ะไม้บทเนี่ย
โอเค
แบบว่าไอ้นี่ตั้งนานเป็นคนร้ายอยู่
โอ้ไหนอะเคยเปิดรอบนึงแบบไรอันฟังบนรถรอบนึงเพราะว่าแบบที่บ้านอะชอบเปิดฟังเหมือนตอนนั้นหาเพลงฟังกันไงแล้วก็แบบไอ้ฟังเพลงนี้ไหมเปิดฟังแค่รอบเดียวไม่แน่ใจด้วยว่าใช้แอคไหนฟัง
เออ
ก็เลยแบบเออยอมรับผิดว่าโอเคคงเป็นกูเองที่แบบว่าใช้ Friendship Hi ฟังแล้วหลังจากนั้นนะกูก็กลัวแบบตั้งใจดูแล้วนะเวลาแบบจะดูอะไรต้องดูแอคก่อนแต่หลังจากนั้นคือมันก็ยังมีคลิปไรอันขึ้นเต็มเลยในแบบ
ไม่ได้แค่หนึ่งนะมาเป็น
history เราอะ
playlist อ่ะ
เออแล้วกูแบบเฮ้ยแต่กูอะไม่ได้ฟังด้วยซ้ำอะอีเนยคือโทษกูแล้วแบบว่าอีนายมึงเปิดฟังมันต้องเป็นมึงแน่เลยอะไรเงี้ยเอาช่องไปกด sub คนอื่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยสรุปเฉลยอืม
แม่กูเอง
กูแบบ
แม่กูใช้ทีวีดู
กูเป็นคนผิดตั้งนาน
แม่กูกูแบบว่ากูเข้ามือถือแม่ไว้
ของข้อฉันฉันเนี่ยจะเลือกอะไรระหว่างกินแซ่บแต่ท้องเสียทุกวันอร่อย enjoy สุดๆกับกินของไม่มีรสชาติไม่อร่อยฝืนกินสบายท้องนอนหลับสนิทโหอันนี้ง่ายเหอะ
ง่ายเกิน
อันนี้ง่าย
แต่ทุกวันไง
แต่ทุกวันแต่จริงๆทุกวันนี้ก็ทุกวัน
ทุกวัน
อ่ะตอบเลยดีกว่า
เออ
หนึ่งสองสาม
ต้องให้เหตุผลอยู่ปะ
เออมันง่ายมากอะอันนี้
เพื่อนกูไม่เคยกลัวตายอยู่แล้วค่ะ
ใช่เพื่อนกูสามารถ
เพื่อนเพื่อนกูอะ
อดข้าวแล้วแดกแค่ก้อยแล้วก็เป็นลมหน้าห้องน้ำได้เลยทันที
ใช่ต่อให้เพื่อนกูจะตายไวแต่เพื่อนกูต้องมีความสุขกับการได้กินของแซ่บ
อืม
มันรู้สึกว่าแบบชีวิตมันขาดของแซ่บไม่ได้แต่ต้องไม่แซ่บเกินนะแซ่บเกินแล้วกินไม่ได้
แต่ก็คือยังติด
แต่ต่อให้ท้องเสียก็กินอยู่ดี
ใช่แต่ก็รู้สึกว่าในแบบหนึ่งวันต้องมีแบบยำหรืออะไรสักอย่างให้โซเดียมมันได้ทำงาน
ติดรสชาติ
อ่ะ
อ่ะคุณไนท์
ของไหน
เฉลยก่อนไหมเมื่อกี้ไม่ได้ไม่ได้
อ๋อ
อ๋อเฉลย อันหนึ่ง
ข้อสองถ้าอยากเจอผีอยากเจอแบบไหนคือใช้มือเดินแทนขาหกสูงตีลังกาแต่อมยิ้มให้หน้าตาดูมีความแบบนอบน้อมกับผีที่เดินมาหาแบบคนปกติแต่หน้าแบบเละสยองตาถลนออกมาหนึ่งข้างปากฉีกออกเกือบขาดห้อยไปมาขนลุก
อ่านก็ขนลุกละอีดอก
กูขนลุกละ
เปิดเลยปะ
โอเค
หนึ่งสองสาม
อ่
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 าเพ
า
า
ราะอะไรคะ
รู้สึกว่าถ้าสมมติเขาหกสูงมาอีไนท์จะบอกว่าทำท่าผิดหรือเปล่าจ๊ะพี่
อ่า
ใช่คิดเหมือนกูเลย
พี่หกสูง
อีไนท์อาจจะชอบ
หกสูงที่แท้จริงต้องทำอย่างนี้จ้า
อีไนท์จะพูด
อ่า
เออ
ว่าทำไมไม่พอยเท้า
อ่า
ถ้านี้จริงๆมันสวยได้มากกว่านี้พี่สามารถเป็นผีที่มีคุณภาพได้มากกว่านี้
เออ เออ
ถ้าพี่ทำให้มันถูกต้อง
เฉลยยัง
เออ
กูตอบหนึ่ง
เออ
แต่เหตุผลไม่เหมือนกูจะบอกว่าสอนหนูหน่อยหนูก็หกสิบ
อ๋อเหรอ
สอนหน่อยมันมันหกสูงไงหรอ
เออ
มึงคือถ้าสมมติว่ามันต้องเลือกหน้าตา ถ้าเขานอบน้อมมาเราก็อาจจะยังแบบโอเคเราเออ
เออ เขาอาจจะเป็นผีที่แบบดูดูคุยด้วยได้ดูจอยด้วยได้หน่อย
เออ แต่ว่าก็ไม่อยากเจอ
เออจบ
จริงๆแล้ว
แล้วนึกสภาพถ้าเราเจอพร้อมกันสามคนอะตลก
ตลก
ตลก
ผีคงงงว่าเอ้า
อืม
อ่ะอ่านนะถ้าให้เลือกดู YouTube ได้หนึ่งช่องระหว่าง Soundtiss กับ Friendship Hi จะเลือกดูอะไร
เพื่อนไม่เลือกเลยทำไงอะ
เอาอันนี้ก็ยากนะ
พร้อมไหมหนึ่งสองสาม
เฮ้ย
นี
ทำไมล่ะจ๊ะ
่ ว่า
เพราะกู
มันอาจจะคิดถึงเพื่อน
ไม่ตู่เป็นคนขี้เหงาอ่ะไม่รู้ดิเออ
เออ เพราะเวลามันดูช่องตัวเองมันชอบ skip
ทางลับเหรอ
เออมันชอบแบบตึ๊บแล้วก็ตึ๊บจบอะไรเงี้ย มันดูว่าแบบอ๋อคลิปลงเรียบร้อยแล้วอย่างเงี้ย
เอออ่ะเฉลย
เฉลย
ยายังด
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเรา
กูเหงาจริงมึง
ี เออ
กูคิดถึงเพื่อน
เออมันอาจจะต้องการเสียงเถียง
เออใช่
อาจจะเวลาไม่ได้เจออะไรเงี้ย
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ยแต่ว่าราวสองในเกมเราทำได้ดีอยู่นะ
เออ
เออ
ของ Ida นะคะข้อที่สองสมมุติว่าเกิดมาแล้วพระเจ้าให้ผ้าหนึ่งชิ้นขนาดเล็กพอจะปิดได้แค่ส่วนหนึ่งในร่างกาย จะเลือกปิดอะไรระหว่างหน้าหรือท่อนล่าง
โอ้ย
เดี๋ยวนะ หน้ากับท่อนล่าง
ผ้าขนาดเล็กด้วยใช่ปะ
ไม่ถ้าเกิดว่าปิดหน้าคนจะไม่รู้ว่าเป็นมึงไง
เออ
อ่า
แต่ถ้าปิดท่อนล่างก็จะรู้ว่าเป็นมึงแต่ว่า
อ่า
หุยยากอ่ะ
ข้อสองปิดท่อนล่างล่างนี่คือล่างขนาดไหน
ก็ท่อนล่างอ่ะแล้วแต่มึงจะคิดมึงจะปิดส้นตีนก็ได้แล้วแต่
<laughs>
มึงจะปิดตีนแล้วมึงก็โชว์กีอะไรอย่างเงี้ยก็ได้แล้วแต่เลยท่อนล่างอ่ะท่อนล่างเป็นต้นไปจะปิดแค่หัวนิ้วโป้งก็ได้ถ้าอยากโชว์เลิศ
เฮียไม่รู้เลยอ่ะทำไงดีวะ
ไม่รู้กูตอบแล้ว
แป๊บนึงนะกูยังไม่รู้ตัวเองเหมือนกันกูขอคิดก่อนเอาละ
เอาแบบว่าสัญชาตญาณมึงเลยอ่ะ แบบเห็นชอยแล้วเลือกอ่ะ
ทิ้งค่ะเลิกทิ้ง
<laughs> เลือกไม่ปิดอะไรเลยสักอย่าง
อ่ะ
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
เฮ้ย
เฮ้ย
ตอบเหมือนกัน หรือตอบไม่เหมือนมัน <laughs>
แต่ข้อนี้เพราะอะไรเหรอ
เพราะว่าทุกวันนี้มึงก็ใช้ผ้าผืนเดียวในการปิดร่างกายอยู่แล้ว
รู้สึกว่าน่าจะมีแบบว่าจิตสำนึกสักนิดนึง
อุ้ย ปรากฏว่าไม่มี
ตอบมา
คือตอบข้อหนึ่ง
รู้สึกว่าน่าจะมีแบบว่าจิตสำนึกสักนิดนึง
ไม่มีจิตสำนึก
ไม่
ด่าดักไปแล้วด้วย
กูคิดว่าเพื่อนอ่ะ
โอ้
จะมีคิดได้สักนิดนึงอ่ะแบบ
ไม่ ก็ถ้าสมมติปิดท่อนล่างคือกูไม่รู้ว่าล่างขนาดไหนถ้าสมมติปิดได้แค่ตรงนั้นก็ต้องเห็นตรงนี้อยู่ดีก็เขาก็เห็นหน้ากูเขาก็รู้ดิว่านี่นมกูแต่ถ้าสมมติ
โอ้ แต่ทุกวันนี้ ทุกวันนี้ในไอจีมึงก็แทบจะเปิดหมดแล้วไงอันนี้คือความคิดด้วยไงกูก็เลยแบบงั้นเพื่อนน่าจะเลือกปิดท่อนล่างแหละเพราะ
ยังไม่เห็นหัว
มันไม่มีอะไรจะเสียแล้วไงมึง
เออ
ไม่แต่ว่า
คือกูอ่ะคิดว่าที่มึงปิดอย่างเงี้ยเพราะกูรู้สึกว่ามึงก็คงอยากจะโชว์หน้าสวยๆของมึง
พอ
เออ
แล้ว
เราก็อุตส่าห์ทำมาเนาะ
ใช่มึงฉีดหน้าทำจมูกมามึงจะมาปิดทำไมไอ้ด้า
เออ
เปลี่ยนทันปะ
ไม่แต่เอาใหม่นะคำตอบแรกมึงคือคิดว่าเพื่อนจะมีจิตใต้สำนึก
มันไม่ใช่เรื่องจริงอยู่แล้วไงเข้าใจปะเออมันเป็นเรื่องที่แบบแกล้งๆปิดหน้าละกันอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เฮ้ยเราไม่รู้ใจเพื่อนเลยวะ ตรงไหนนะคะก็คือจะทำยังไงถ้าไปบ้านผู้ชายครั้งแรกแล้วปวดท้องมากจนถ่ายหมดตัวโอ้โหหมดตัวเลย
หมดตัวเลย
ถ่ายหมดตัวสบายใจสุดแต่ดันทำส้วมผู้ชายเต็มข้อหนึ่ง
อันนี้คนเป็นกูรู้ป่ะ
คำคำถามเนี้ยคือถ้าสมมติไปตัว น่าจะเลือกตอบได้ง่ายกว่า <laughs> ระหว่างนะคะหนึ่งเดินออกไปบอกว่าเธอคะฉันขอโทษจริงๆส้วมของคุณมันอ่อนแอรับสิ่งที่ฉันมอบให้ไม่ไหว <laughs> กับสองพยายามหาทางออกด้วยตัวเองแต่สุดท้ายน้องดันล้นออกมานอกโถส้วมและลามไปถึงห้องเล่นของเขา
ไม่อันเนี้ยคือมันก็ควรเลือกอยู่แล้วอ่ะ
ต่อจิตใต้สำนึก กูเป็นเด็กมีอีโก้นะเอาจริงๆแล้วไง
เออ คืออันเนี้ยมันมีบทสรุปแล้วอ่ะมันมันเลย
เออไม่มีบทสรุป
เออ
เห็นอ่ะอ่ะมา
อ่ะ
โอ้
หนึ่งสองสาม
เอาละ
เอาล่ะ
เอาละเอาอีกแล้ว
เมื่อกี้ที่มันบอกมันเป็นคนมีอีโก้เว้ยกูรู้สึกว่ามันอ่ะอันนี้กูคิดแบบตัดบทสรุปออกไปนะถ้าสมมติว่าเกิดเหตุการณ์จริงๆอ่ะมันจะไม่บอกเว้ยแล้วมันจะหาทางทำ
เออ เออ
อืม
ของตัวเองก่อนอ่ะจนกว่ามันจะไม่ไหวจริงๆถึงจะไปบอกอะเก็ตปะ
กูก็คิดว่าแบบนั้นปกติมันจะแบบพยายามแบบหาทางแก้ด้วยตัวเองถ้าจากโจทย์อะก็คิดว่าแบบเป็นกูกูเลือกไปบอกนะ
<laughs> อ่ะเฉลยไหม
อ่ะ
หนึ่ง
เอ้
ไม่เพราะว่ามันเพราะว่ามันกูอยากให้คนละครึ่งคะแนนอะเพราะว่ามึงอะ
ย เออ
เออ
อันเนี้ยคือคำตอบที่แบบอยู่ในใจกูแต่ว่าคือถ้าสมมติว่าบทสรุปมันออกมาเป็นอย่างนั้นแล้วกูยังดึงดันที่จะเลือก
เออ
เออ
สองอะ
ใช่
จริงๆแล้วอะไม่ต้องพ่วงผู้ชายก็ได้คือไปบ้านเพื่อนอะไรเงี้ยแล้วถ้าสมมติว่าส้วมเพื่อนตันกูจะพยายามหาทุกวิถีทางก่อนแบบว่า
เออจะพยายามแบบแก้ปัญหาด้วยตัวเอง
จริงกูจะนั่งหาในเน็ตก่อนนั่งในห้องน้ำแล้วก็แบบว่าเพื่อนที่เพิ่งเข้ามา
เออ
แต่กูอาจจะบอกนะแต่ว่าแบบเดี๋ยวกูจัดการก่อนถ้าถ้าไม่ได้จริงๆค่อยออกไปบอกอะไรเงี้ย
ใช่
ใช่แล้วยิ่งถ้าเป็นผู้ชายที่เพิ่งเจอครั้งแรกด้วยอ่ะ
เออ
กูคิดว่ามันน่าจะไม่มีทางเดินไปบอกเขาอ่ะ
อืม
ใช่แต่ว่าปัญหานี้ไม่ค่อยเกิดขึ้นเพราะกูไม่ค่อยขี้นอก
เออ
จบคนเป็นกู
บ้าน
สรุปวันนี้คือคะแนนก็คือ
เฮ้ยกูยังไม่ได้ผิดเลยสักข้ออะกูเก่งจัง
กูตอบหนึ่งแล้วกูก็เปลี่ยนเป็นสองเพราะกูรู้สึกว่าถ้าเป็นในชีวิตจริงอ่ะ
เออ ใช่
ยังไงเขาไม่บอกอ่ะ
เออ
ข้อนี้มีธุระที่สำคัญที่สุดในชีวิตถ้าไปสายชีวิตนี้จะจบสิ้นแต่ปวดท้องมากๆต้องการเข้าห้องน้ำด่วนให้เลือกระหว่างแวะข้างทางสายช่างแม่งปล่อยใจให้อนาคตไม่ต้องกำหนดปัจจุบันกับสปิริตสาวสตรองอดทนจนถึงที่สุดต่อไปจะเกิดอะไรขึ้นไม่รู้แต่กูต้องเป็นคนที่มีความรับผิดชอบ
โห
มันสำคัญแค่ไหนกับชีวิตอะ
เออมัน
สำคัญมากที่สุด
คือคอขาดบาดตาย
สำคัญอะ เอาละ
สัญชาตญาณดิบกูตอบนี้แหละ
เออ
<laughs> มา
หนึ่งสองสาม แน่
ดูเลยว่าอนาคตช่างแม่งกูจะขี้
เพื่อนกูจะขี้ค่ะ
จริง
เออ
ถึงแม้ว่ามันจะแบบไม่ได้หรือว่ามันจะยังไงอะคือเพื่อนกูต้องขอให้มันท้องมันสบายก่อนอะ
เออ จริง
ใช่
เพราะว่ามันเกิดขึ้นมาแล้วปะไม่
ใช่
อืมเพราะว่าแบบมึงรีบแค่ไหนแต่ถ้ามึงปวดขี้ก่อนออกจากบ้านมึงก็จะอยู่บ้านก่อน
ใช่
ใช่เพราะว่าถ้าสมมติว่ากูปวดขี้ทั้งวันอ่ะกูจะไม่มีความสุข
อืม หน้ามันจะมันจะอมทุกข์กับมึง <laughs> ห
เออ
<laughs> มันจะแบบมึงกู
น้า
ไม่มึงจำตอนไปเชียงใหม่ได้ไหมที่อยู่บนรถตู้แล้วมันไม่ไหวแล้วอะที่แบบว่า
ขี้ไม่ออกวันนี้กูไป
ที่เราหาโรงแรมก็หาไม่เจอสักทีแล้วว่าปวดขี้ก็ปวดอะแล้วแบบเอี้ยมันแบบเหมือนอยู่บนรถแบบด้วยความแบบเพื่อนทรมานไปด้วยอะเพื่อนแบบอยากจะแบบที่อยากจะหาถุงให้มึงตอนนี้หรือยังไงดีอะ
เออ
ปวดขี้อ่ะ
เออเข้าใจอีแหนดเลยนะอีแหนดอะเออ
เออ
กูเป็นคนเปิดขี้ตลอดเวลาเกินไปอ่ะ อันนี้คือเปิดโชว์พร้อมเพื่อนเลยเพราะรู้สึกว่าเพื่อนตอบถูกแน่นอน
อ่ะ
<laughs>
สายเพราะขี้มีอยู่จริงค่ะกูเอง
จริง
อ่ะจะเลือกอยู่กับคนไหนระหว่างคนที่ชอบพูดแต่บทละครนกเคยพูดร้ายๆกับพี่ตาแต่จริงๆแล้วนกอยู่ข้างพี่ตานะคะ วี เอส กับคนที่ชอบพูดเป็นบทกลอนเป็นมนุษย์เป็นได้เพราะใจสูงเหมือนหนึ่งยุงมีดี
<laughs>
ที่แววขนถ้าใจดำเป็นได้แต่เพียงคนยอมเสียทีที่ตนได้เกิดมากูจะอยู่กับใครดี
กูว่าคนคิดโจทย์อะ
อืม
เป็นไร
อุ้ยแป๊บนึง
เดี๋ยวกูเห็นไอ้เหี้ย
เอ้ย ลังเลเหรอ
ลังเลอ่ะเพราะว่าปกติแล้วแบบ
ก็ชอบหมด
เออก็ชอบหมด
หนึ่งสองสาม
เฮ้ยมันจะตอบอุปะ
โอ้ยตอบเหมือนกันโอ้ย
คือโจทย์มันบอกว่ากูจะอยู่กับคนแบบไหนแต่ว่าจริงๆกูเป็นคนประเภทแรกถ้ากูอยากอยู่อ่ะกูก็คงอยากจะแบบไปนั่งฟังกลอนกับคนอื่นไงเข้าใจปะ
แต่กูอะตอบข้อนี้เพราะกูรู้สึกว่ามึงจะได้ต่อบทกับเขา
ใช่เพราะถ้าสมมติว่ามึงอยู่ข้อสองสมองมึงจะไม่ทันเขา
ไม่กูไม่อุ้ยอุ้ยกูเคยแข่งประกวดกรแฝดนะกูเคยแข่งประกวดกรแฝดนะ
อุ้ย อ่า ไม่มันยากนะเว้ยในการหมายถึงว่ามึงจะต้องพูดก่อนไปด้วยเรื่อยๆอ่ะ
เออมึงเป็นมีนานุษ
กู ไม่ก็ถ้าสมมติเขาพูดกรมากูก็พูดบทละครกลับให้มันคุยกันไม่รู้เรื่องกันไปเลยอย่างงี้
โอเค
อืม
กูว่ามันไม่รู้ใจตัวเองเว้ยมึง ไม่ใช่เรานะเพราะ
เราลองโทษคนอื่นดูก่อน
เราลองโทษคนอื่นดูก่อนก่อนที่เราจะโทษตัวเอง
ไม่เพราะว่าเนี้ยผิดโผหมดเลยนะทุกข้อเลย้
โอ
ไม่อันนี้แค่รู้สึกว่าแบบเขาบอกว่ากูจะอยู่กับคนแบบไหนไม่ใช่กูเป็นคนแบบไหนไง
ทุกคนเข้าใจหรือยังคะเวลาที่เราให้คำปรึกษา Ida ไปคุณ Ida ไม่เคยทำสิ่งที่พวกเราคิดเลยสักครั้ง
สรุปคะแนนก็คือคุณตู่ได้ไปสองคะแนนก็คือได้จากคุณ Ida ไปหนึ่งข้อหนึ่งของคุณ Ida และข้อสองของคุณไนท์คุณไนท์ได้สามคะแนนได้ข้อหนึ่งของคุณ Ida ข้อสองของคุณตู่แล้วก็ข้อสามของคุณตู่
อ่า
อืม
ส่วน Ida ได้ทั้งหมดหกคะแนน
โอ
ก็คือมันตอบ้ถูกทุกข้อ
ย
ใช่
เป็นไปได้ไงวะ
ไม่จริงๆพวกมึงไม่ได้ตอบผิดมันนะตอบผิดมันนะไม่รู้ตัวเอง
ใช่ไหมพวกกูตอบอ่ะ
ตอนที่คุณเนยคิดคำถามมาก็คิดแล้วว่า Ida ต้องตอบอะไร
เออ
สรุปกูไม่รู้จักตัวเองหรอก
เป็นคนผิดโผตลอด
แต่กูรู้ อันนี้มันแค่รู้สึกไม่ได้ตอบตามเป็นความแฟกต์แบบไอ้นี่อยู่แล้วอะ
เอาไม่มึงเข้าใจพอยเกมนี้ปะเนี่ย
<laughs> ว่าให้ว่าทายใจว่า
ก็ ทายใจไง
ก็ทายใจว่าแฟกต์จริงๆแล้วมันคืออะไรในการปฏิบัติ
เอาก็คิดคิดว่าทายใจแบบทายใจกูตอนนี้
อ่าทุกคนรู้ยังว่าว่าทำไมกูว่าผิดที่เราที่คบมันเอาใหม่
จบ
โจทย์เนี้ยผิดหมดเลย
ก็เข้าใจว่าแบบทายใจตอนนี้ที่ฟังคำไอ้นี่มาไงเข้าใจไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เพราะกูคิดถึงชีวิตจริงไงแบบเออถ้าเกิดขึ้นจริงๆ
เอา
อ๋อ
แล้วคุณ Ida จะปฏิบัติตัวอย่างไร
โอเค
คลิปนี้ลบอะ
ขอโทษนะ
มาอันนี้อ่ะรู้แล้วนะว่าอันนี้ต้องเล่นยังไง
อ่ะ แฟกนะแฟกนะแฟกในชีวิตจริงโอเคแฟกในชีวิตจริง
จะรู้ข้อสุดท้าย อันนี้เป็นคำถามสำหรับทุกคนนะคะให้ตอบว่าจะตอบตรงกันหรือเปล่าก็คือถ้ามีเพื่อนหนึ่งคนทำผิดและอันตรายมากๆต่อชีวิตและตนเอง
มึงพูดชื่อเพื่อนคนนั้นมาเลย
คนคนนั้นคือ
เอ๊ะ
สถานการณ์นั้นเพื่อนก็น่าสงสารมากเหมือนกันจะเลือกระหว่างปลอบใจเก็บคำด่าไว้แต่เพื่อนจะทำซ้ำกับด่าไปเลยให้มันรู้ตัวไม่ให้ถ่ายยาแรงคือยารักษามึงค่ะ
คุ้นม ก
ข้อนี้จะเป็นบทสรุปว่าทุกคนเป็นเพื่อนแท้กันจริงหรือเปล่า
จริง
เพราะที่ผ่านมาเกมเป็นโมฆะ
<laughs>
มีคนไม่เข้าใจเกม
ไม่ไม่เข้าใจตัวเอง
อันนี้ตอบแบบถ้าเป็นกูนะถ้าเป็นกูนะ
ถ้าเป็นกูเหมือนกัน
เออถ้าเป็นกู
มาหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม กูไอ้ตุ๋ยไม่ตรงกันเลย
เออกู
กูก็ไม่ตรงกับพวกมึง
<laughs> กูมีเหตุผลเพราะกูรู้สึกว่าเพื่อนด่าแล้ว
หก ใช่
อ๋อ
<laughs> มันจะมีตัวยาแรงอยู่ในกลุ่มอยู่แล้วเออ
เออ จริงๆเหตุการณ์นี้ก็คือเหตุการณ์
<laughs>
Ida แหละ คือโดยปกติแล้วอ่ะคุณไอกับคุณเนยจะเป็นยาแรงแบบด่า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 แล้วไอ้นี่ก็จะแบบน้อยแล้วเริ่มน้อยกูจะเข้าไปปลอบแล้วก็บอกว่ามึงรู้ใช่ไหมว่าสิ่งที่มึงทำมันผิด
อืม <laughs>
รู้ใช่ไหม
นี่และอีตู่จะเป็นแม่ทูนหัวขึ้นมาทันทีเพราะว่าเพราะพวกกูยังปากไม่ทัน
<laughs> ไม่แต่สิ่งที่กูอยากพูดก็คือแบบพวกมันแหละ
เออ
อืม
แต่ยังปากทันไง
เข้าใจ ไม่เข้าใจเพราะกูรู้สึกว่าแบบไม่งั้นมันก็จะกลายเหมือนแบบโดนโดนแบบ
เออมันต้อง balance กันเพราะถ้าถ้าสมมติว่าเพื่อนจะปลอบอย่างเดียวอ่ะเดี๋ยวเพื่อนจะทำซ้ำ
เออมันต้อง balance กูมัน อืม
ใช่
ใช่มันก็จะเคยตัว
แล้วทำ
อืม
เออ
ซ้ำไหม
ทำอยู่ดี
ไม่ได้ทำแล้
อ้าว
ทั้งปอบและไม่ปอบสรุปผลสรุปคือ
ว บทสรุปก็คือทำค่ะ
ทำอยู่ดี ถ้ามึงใจนี่
ก็เหตุการณ์จริงกูก็ไม่ค่อยเป็นยาแรงของใครอยู่แล้ว
พอรู้สึกว่ากูเองยังทำตัวเองไม่ได้
เออ กู
เลยปลอบคนอื่นละกัน
จะจะเป็นแบบเป็น feel อย่างนี้อันนี้คือเหตุการณ์จริงเหมือนกันสมมติรู้รู้รู้แล้วปุ๊บแล้วมันจะบอกว่าแบบเหมือนบอกเราแค่คนเดียวไงกูแบบด่าไม่ได้ว่ะไม่กล้าด่า
เพราะว่ารู้อยู่คนเดียว
เพราะว่ารู้อยู่คนเดียว
รู้อยู่คนเดียวจะแอบไปแบบกระซิบบอกเพื่อน <laughs> แบบว่ามึงอย่างนี้ยังไงดีวะจัดการแทนเลยดิอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนก็จะตะล่อมตะล่อมทำให้แบบว่าเออให้ไม่
แล้วพอรู้ทั้งกลุ่มปุ๊บทั้งกลุ่มก็ด่าแทน
ด่าอยู่ดี
แทนใช่ทั้งกลุ่มก็จะแทน
แล้ว Ida ก็จะกลายเป็นแม่ทูนหัว
โอเคทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง Friendship Hi ด้วยนะแล้วก็ค่ายลูกสาวเดี๋ยวจะพยายามมาบ่อยๆนะจ๊ะ
อยากดูทายใจกันอีกก็ลองส่งคำถามมากันได้
อืม หัวข้ออะไรใดๆ
ใช่ใช่
เออเพราะว่ามันอาจจะแบบหัวข้ออื่นว่าแบบจะเลือกอะไร
เออ เออ เออเออ
ชอบอะไรอะไรเงี้ยอืม
ใช่ ลองดูค่ะวันนี้บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย